ตอนที่ 24 มีแผนการเยี่ยงไร ท้ายที่สุดแล้วหลินหานก็เป็นเพียงเด็กคนหนึ่งเท่านั้นเขาประหม่าและหวาดกลัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้แต่เมื่อเขาคิดว่าเขาเป็นบุรุษคนเดียวในครอบครัวเขาจึงกัดฟันอดทนอย่างสุดความสามารถ เมื่อถูกบิดาโอบกอดเช่นนี้ความอดทนจึงพังทลายลงทันทีทันใดนั้นเขาจึงร้องไห้ออกมา เมื่อหลินซิ่วเห็นว่าบิดาและพี่ชายของนางร้องไห้หลินซิ่วก็อดร้องไห้ตามมิได้ บรรดาชาวบ้านที่มาช่วยทำความสะอาดในลานบ้านดวงตาของพวกเขาต่างก็แดงก่ำหลินหรวนจ้องมองไปยังทุกคนพลางรู้สึกสับสนเล็กน้อยทุกคนร้องไห้เช่นนี้นางต้องร้องไห้ด้วยหรือไม่ เมื่อคืนนี้อันตรายเป็นอย่างมากตามสถานการณ์ปกตินางควรจะร้องไห้เช่นกัน หลินหรวนพยายามสร้างอารมณ์และพยายามร้องไห้ออกมา ทว่านางจำมิได้แล้วด้วยซ้ำว่านางมิร้องไห้มากี่ปีแล้วนางมิมีความรู้สึกนั้นจริงๆแม้ว่านางจะหยิกตนเองสองคราทว่ามันก็มีเป็นผลและนางพบว่าเป็นการยากที่จะทำเสียงสะอึกสะอื้น ในที่สุดหลินหรวนก็ยอมแพ้ นางมิเก่งเรื่องนี้อย่างแท้จริงและนี่ก็มิใช่เรื่องใหญ่อันใด หลินหรวนเกรงว่าจะมีคนเอ่ยถามนางเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ทว่าโชคดีที่บัดนี้มิมีผู้ใดว่างงานดังนั้นจึงมิมีผู้ใดเอ่ยถามออกมา ป้าโจปาดน้ำตาแล้วเดินเข้าไปเบื้องหน้าเพื่อเอ่ยโน้มน้าวอาหารเจ้าอย่าร้องไห้ไปเลยเจ้าร้องไห้มาทั้งคืนแล้วระวังว่าร่างกายจะทนมิไหวเอานะในเมื่อเด็กๆปลอดภัยแล้วพวกเราก็ควรมีความสุข เมื่อป้าโจกล่าวจบนางจึงก้มหน้าลงมาอีกคราแล้วเอ่ยกับหลินรวนอย่างจริงจังว่าอาหรวนเจ้าช่วยบอกท่านพ่อของเจ้าทีเถิดการร้องไห้มากจนเกินไปทำให้สุขภาพแย่ลงนอกจากนี้อาหารกับอาซิ่วยังยาวประเดี๋ยวพวกเขาก็ร้องไห้ไม่หยุดหรอก หลินรวนบิดร่างของนางเพื่อออกมาจากอ้อมกอดของหลินจงจากนั้นก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่าท่านพ่อพวกข้ามิเป็นไรแล้วท่านอย่าร้องไห้ไปเลยระวังจะทำให้หลินซิ่วตกใจขึ้นมาอีกครา เมื่อหลินจงได้ยินดังนั้นเสียงร้องไห้ของเขาจึงค่อยๆเบาลงเขาต้องการถามว่าหลินหรวนไปซ่อนอยู่ที่ใดตลอดทั้งคืนทว่าเสียงของเขาแหบแห้งจนฟังมิได้ศัพท์ ป้าโจรีบเข้ามาเอ่ยถามว่าอาหรวนเมื่อคืนมีหมาป่าและเสือลงมาจากภูเขาพวกเจ้าสามคนหนีไปได้เยี่ยงไรกัน แล้วพวกเจ้าไปอยู่ที่ใดกันมาทั้งคืน หลินหรวนเล่าเรื่องราวที่ได้เตรียมกันไว้ออกมาอีกครา ต้องขอบคุณหลินซิ่วที่บ้านมิค่อยมีของกิน นางจึงบอกกับพวกเราว่าอยากกินปลา ดังนั้นข้ากับอาหารจึงไปหาปลาที่แม่น้ำในยามค่ำพวกเรากลัวว่าหากหลินซิ่วอยู่บ้านเพียงลำพังแล้วจะมิปลอดภัยพวกเราจึงพานางไปด้วยช่างโชคดียิ่งนักที่สามารถหลบเลี่ยงหายนะคราใหญ่เช่นนี้ได้ หลังจากฟังหลินหรวนเล่าจนจบป้าโจจึงตบหน้าอกของนางพร้อมกับพยักหน้าเบาๆขอบคุณพระเจ้าขอบคุณบรรพบุรุษตระกูลหลินที่ปรากฏตัวขึ้นมาและทำให้เด็กๆหลีกเลี่ยงหายนะครานี้ได้มีเช่นนั้นข้าก็มิกล้าคิดเรื่องนี้แล้วจริงๆหลินหรวนเอ่ยด้วยท่าทีเคร่งขรึมใช่ต้องขอบคุณการปรากฏตัวของบรรพบุรุษของพวกเรา คาดว่าพวกเขาคงจะเห็นว่าพวกเราสามพี่น้องน่าสงสารและทนเห็นพวกเราถูกสัตว์ร้ายกินมิได้ ดังนั้นข้าต้องไปซื้อกระดาษเงินกระดาษทองมาเผาให้แก่บรรพบุรุษเพื่อขอบคุณที่เสียสละและให้พร ป้าโจพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงเวลาขอบคุณพวกเขาแล้ว ชาวบ้านคนอื่นๆในลานบ้านต่างก็รู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินเช่นนี้หลังจากที่หลินจงได้ยินเรื่องนี้น้ำตาก็พรั่งพรูออกมาอีกครา เด็กๆมิมีอันใดกินพวกเขาจึงไปที่แม่น้ำในยามค่ำเพื่อหาปลา เมื่อนึกถึงเนื้องูย่างที่หลินซิ่วยัดใส่มือเขาในราตรีนั้นหัวใจของเขาก็เจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีด ลูกๆมิมีอันจะกินทว่ายังคิดแบ่งอาหารให้ผู้เป็นพ่อได้กินด้วยเขาช่างไร้ความสามารถเสียจริงเขาทำให้ลูกๆต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เกือบจะถูกเสือและหมาป่าทำร้าย หากเกิดอันใดขึ้นกับพวกเขาทั้งสามคนอย่างแท้จริงเช่นนั้นตนจะแบกหน้าไปหามารดาของพวกเขาได้เยี่ยงไรกัน หลินจงจ้องมองไปยังบุตรทั้งสามที่ยังคงหวาดกลัวพลางกำหมัดแน่น เมื่อทุกคนสงบลงหัวหน้าตระกูลที่ยืนมองอยู่ข้างๆก็ได้เดินออกมา เขามาที่นี่เพื่อสังเกตการณ์ ก่อนหน้านี้ทุกคนล้วนคิดว่าเด็กทั้งสามคนถูกเสือและหมาป่ากัดกินไปแล้วหลินจงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากทว่าเด็กทั้งสามคนนี้แยกออกมาจากตระกูลหลินแล้ว ดังนั้นคนแซ่หลินจึงมิแม้แต่จะโผล่หัวออกมาทว่าตนในฐานะหัวหน้าตระกูลหลินบัดนี้เขาต้องออกมาจัดการเรื่องราวต่าง ฮ่าฮ่า บัดนี้เด็กๆก็ได้กลับมาอย่างปลอดภัยแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องได้รับการแก้ไข เอาละในเมื่อเด็กๆปลอดภัยดีแล้วทุกคนควรมีความสุขและควรใจเย็นลง หลังจากได้ยินดังนั้นหลินจงจึงดึงแขนเสื้อขึ้นพลางเช็ดหน้าของเขาอย่างแรง หัวหน้าตระกูลยังเอ่ยต่ออีกว่าหลินจงเด็กๆทั้งสามคนมิสามารถอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้อีกต่อไปแล้วหากมีสัตว์ร้ายลงมาจากภูเขาอีกคราพวกเขาอาจจะมิโชคดีเหมือนครานี้เจ้ามีแผนการเยี่ยงไร หลินจงเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบแห้งข้าจะพาพวกเขากลับบ้าน ทันทีที่เขาเอ่ยเช่นนี้หลินหร่วนก็นึกค้านอยู่ในใจทว่านางยังมิทันได้เอ่ยอันใด เสียงของหวังซื่อก็ดังขึ้นมาจากด้านนอกไม่ข้ามิยอม หวังซื่อหน้าแดงก่ำทันใดนั้นนางก็เดินเข้ามาในลานบ้านแล้วตะโกนเสียงดังว่ามิมีเหตุผลที่บุตรชายซึ่งแยกบ้านออกไปแล้วต้องย้ายกลับข้ามิเห็นด้วยกับเรื่องนี้ นี่เรื่องยากสำหรับหลินจงเขาพยายามที่จะเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนนุ่มว่าหวังซื่ออาหารและคนอื่นๆจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านหากเจ้ามิเห็นด้วยเช่นนั้นเจ้าก็กลับไปอยู่บ้านบิดามารดาของเจ้าเสีย เมื่อหวังซื่อได้ยินดังนั้นนางจึงเดือดดาลขึ้นมาทันใด นางลุกขึ้นยืนแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงดุดันหลินจงท่านเป็นคนใจกว้างเหตุใดท่านต้องไล่ให้ข้ากลับบ้านบิดามารดาด้วยกัน ตอนแรกเห็นอยากแยกย้ายออกไปใช้ชีวิตแทบตาย แล้วเหตุใดบัดนี้ถึงอยากกลับมาเล่า กลับมาเพื่อเหตุอันใดกัน หลังจากที่นางด่ากราดจนเหนื่อยหอบ นางจึงนั่งลงบนพื้นอีกคราโดยยกมือข้างหนึ่งขึ้นมากุมหน้าอกส่วนมืออีกข้างทุบกำปั้นลงบนพื้นพร้อมกับร้องไห้ออกมา อาหยาข้าอยู่มิได้แล้วรีบฆ่ากันให้ตายเสียเถิด ลานบ้านเต็มไปด้วยผู้คนซึ่งมาจากหลายครอบครัวในหมู่บ้านหลินจงรู้สึกอายมากยิ่งนัก เจ้าลุกขึ้นมาประเดี๋ยวนี้ เจ้ากำลังเอ่ยถึงเรื่องอันใดรีบลุกขึ้นมาเร็วเข้า ข้ามิลุกหากเจ้าพาเด็กทั้งสามคนนี้กลับบ้านข้าจะมิลุกเด็ดขาดสวรรค์โปรดลืมตาดูเถิดครอบครัวนี้กำลังจะฆ่าข้า หวังซื่อเป็นคนสกปรกและไร้ยางอายดังนั้นนางจึงนอนราบลงกับพื้นพลางร้องไห้กลิ้งไปกลิ้งมา ทุกคนในลานบ้านต่างก็ตกตะลึงมากยิ่งนักพวกเขาอยู่ในหมู่บ้านมาหลายสิบปีแล้วมิเคยเห็นผู้ใดทำแบบนี้มาก่อน หลินจงทั้งโกรธทั้งละอายใจเขาพยายามดึงหวังซื่อให้ลุกขึ้นมา ทว่าหวังซื่อกลับข่วนหน้าหลินจงเมื่อเห็นเรื่องขบขันเบื้องหน้าหลินหานจึงทนมิไหวอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงตะโกนเสียงดังว่าพอแล้ว หวังซื่อมิจำเป็นต้องกลับไปบ้านบิดามารดาของนางเพราะพวกเราได้แยกบ้านกันแล้วพวกเราย่อมมิมีวันหวนกลับไปอีก เมื่อหวังซื่อได้ยินดังนั้นนางจึงหยุดร้องไห้ในทันใดจากนั้นก็ลุกขึ้นนั่งพลางเอ่ยถามว่าจริงหรือ จริงแท้แน่นอน หลินหานเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่หลินจงรีบคัดค้านทันใดอาหารเจ้าต้องกลับบ้านอยู่ที่นี่มันอันตรายจนเกินไป เมื่อเห็นว่าหลินหานนิ่งเงียบหลินจงจึงหันศีรษะไปเกลี้ยกล่อมหลินหรวนแทนอาหรวนเจ้าช่วยเกลี้ยกล่อมอาหารที่เถิดเป็นไปมิได้ที่พวกเจ้าจะอาศัยอยู่ที่นี่หากมีสัตว์ร้ายลงจากภูเขามาอีกเล่า หลินหรวนส่ายศีรษะเบาๆท่านพ่ออาหารเอ่ยได้ถูกต้องพวกเราแยกบ้านกันแล้วมิมีเหตุผลต้องกลับไปอีก แท้ที่จริงที่นี่ก็มิได้มีปัญหาอันใดยกเว้นกำแพงบ้านที่ต่ำและทรุดโทรมจนเกินไปก็เท่านั้น